สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าครับ กับช่องหนุ่มอุบลเกษตรพัดถิ่นครับมื้อนี้ บ่มีหยังหลายครับ พามาเบิงป่าถั่วซื่อๆครับมื้อนี้ พามาเบิงมาชมมาอัปเดต ครบหนึ่งเดือนแล้วพี่น้องถั่วฝักยาวของเฮา อายุได้หนึ่งเดือนมื้อนี้วันที่ห้า ครบเดือนหนึ่งพอดี เข้ามา จับยอดถอนแหง่ก็เลย มาลงคลิปให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชม ว่าความคืบหน้ามันไปฮอดไสแล้วครับพี่น้องเดือนหนึ่ง เทื่อพี่น้องจะได้ไปเปรียบเทียบ เทื่อผู้ใดปลูกอยู่ว่า ของเดือนหนึ่งมันใหญ่ส่ำใดบางคนก็ถามว่า เดือนหนึ่งนี่ครับ เริ่ม เริ่มสิออกดอกแล้วครับพี่น้อง นี่ถั่วพันธุ์นี่ครับพี่น้อง ใหญ่เร็วเก็บ เดือนหนึ่งก็อีกสิบกว่ามื้อได้เก็บครับถั่วพันธุ์นี่ครับ พิจิตรสามครับ ได้เก็บเร็วครับ แข็งแรงครับ ใบใหญ่ใบเขียวครับเบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง ยักไงบ่ใหญ่นะครับพี่น้อง เขียวเข้มครับพี่น้องคุณนะ นี่นะครับถั่วอายุเดือนหนึ่งครับพี่น้อง ผมกะไว้ว่าประมาณวันที่สิบหกสิบเจ็ดน่าจะได้เก็บ น่าจะได้เล่มออกรอบแรกครับพี่น้อง กำลังเริ่มจอจอดอกครับพี่น้อง กำลังเริ่มจอดอก นี่ครับ นี่ครับกำลังเริ่ม แท่งออกมาจังซี่ครับนี่กำลังจอดอกครับพี่น้อง จอดอกสิติดดอกแล้ว มันจะเป็น แท่งยอดออกมาครับแท่ง แท่งซอดอกออกมาเลยครับ นี่ครับมันจะออกมาเลยครับนี่นี่ต้นนี้ อีกอาทิตย์หนึ่งเนอะก็เป็นหน่วยครับนี่เป็นฟักนี่ นี่ มันก็บ่โฟกัสนะ นี่ครับพี่น้อง อีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเป็นฟัก ผมก็ให้ปุ๋ยไปว่านครับใส่ปุ๋ยทางดินไปว่านนี่ สูตรเสมอคือเก่าครับสูตรสิบห้า <coughs> ฉีดขาเพียดำไปนำครับพี่น้องว่าน ฉีดไปว่านนี่เพียลงอยู่ไสล่ะ หายเลยพี่น้อง นี่นี่ เพียดำๆนี่ครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวๆคือบ่เห็นเลย นี่ครับเพียดำ ตายครับพี่น้องบ่เหลือเซ็ตปากกองลอง มันลงบ่ทันหลาย ฉีดไปเมื่อวานนี่ครับ ทางใบยอดครับพี่น้องเมื่อกี้ป๊าดที่โทษพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถพุ่นนะ ยอดอวบยอดใหญ่ครับพี่น้อง พุ่นเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอาพุ่น เป็นได เป็นตะพานบ่พี่น้อง เป็นตะพานน้ำคอยบ่เนี่ยนี่ ครับพี่น้อง เดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งติดดอกครับพี่น้อง พิจิตรสามครับพี่น้อง พิจิตรสามเก็บพันธุ์ได้ครับพี่น้อง ใบใหญ่ใบเขียวแข็งแรงครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพายางเบิ่งร่องอื่นครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง จอดอกครับพี่น้อง จอดอกนี่ก็บ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็แตกฟักครับพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งก็แตกฟัก ว่ามันปลูกห่างแล้วพี่น้อง เขามาอันกะทียิบคือเก่าพี่น้องอู้ยพุ่นน่ะ นี่ปู ทียิบคือเก่า ผมมันผม ปลูกห่างอ่ะ ยอดกระจับพันแล้วพี่น้อง อืม เบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง บัดเทื่อนี้หลังจากนี้ไป ใส่ปุ๋ยตัวใดว่าตี้พี่น้องบัดเทื่อนี้ เริ่ม จอดอก ติดดอก ใส่คล้ายๆกันกับแตงกวาครับพี่น้อง ใส่คล้ายๆกันเท่ากับเบิ่งพี่น้อง ใบมันหลายบ่คันใบหลายเราก็ลดปุ๋ยตัวหน้าลงพี่น้อง ลดปุ๋ยตัวหน้าลง ของผมก็บ่ถือว่าใบหลายปานใดครับพี่น้อง หลังจากนี้ไปผมก็สิใส่ปุ๋ย จากยี่สิบห้าห้าห้า เปลี่ยนครับพี่น้อง เป็นมาเป็นหกสามสิบสามสิบ หรือว่าหกสามสองสามสองก็ได้ครับพี่น้อง หกสามสิบสามสิบหรือหกสามสองสามสองก็ได้ครับพี่น้อง มันสิหกสามสิบนี่มันสิ ซอยให้ ฟักยาวฟักใหญ่ครับ แล้วก็หกสามสองนี่มันสิซอยให้ฟักใหญ่ กระตุ้นตาดอกพร้อมครับหกสามสอง เพราะฉะนั้นแล้วผมสิใส่สองตัวครับ หกสามสิบกับหกสามสองครับพี่น้อง ผสมกัน หลังจากนี้ไปครับพี่น้อง แคลเซียมโบรอน ป้องกันเชื้อรา ป้องกันแมลง แล้วก็สิมีอีกตัวหนึ่งครับยาป้องกันเพลี้ย เพลี้ยดำเพลี้ยแป้งโดยเฉพาะครับพี่น้อง ฉีด ฉีดเช้าตายบ่ายครับพี่น้องยาตัวนี้ ฉีดเช้าตายบ่ายเลยครับพี่น้อง เพลี้ยดำๆนี่บ่พี่น้องที่มันเป็นเลือดนะ ฉีดตอนเช้าตอนบ่ายมาเบิ่งครับแห้งตายไปเลยครับพี่น้อง ดีของเขาอยู่ นี่นะครับพี่น้อง หลังจากนี้ไปผมก็สิใส่ตัวนี้ครับพี่น้อง แล้วผมให้เบิ่งภาพมุมสูงครับพี่น้อง ไร่หนึ่งครับพี่น้อง พื้นที่ไร่หนึ่งครับพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอาโลดพี่น้อง นี่นะครับ เออ จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กับช่องหนุ่มอุบลเกษตรพัดถิ่นนำครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวอีก สี่ห้ามื้อเฮาเบิ่งใหม่นะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิออกฟักออกหยังแล้วบ่ อันนั้นการดูแลช่วงนี้ก็คือที่ผมเว้าไปแล้วครับพี่น้อง บ่มีหยังหลาย ฉีด สามสี่ มื้อเฮาจั่งฉีดเทื่อหนึ่งก็ได้ครับบ่ต้องหาแต่ฉีดมื้อเว้นมื้อบัดเทื่อนี้ เพราะว่าใบมันเริ่มแก่แล้วครับพี่น้อง ใบเริ่มเขียวเริ่มแก่แล้วครับพี่น้อง ใบแข็งแรงครับพี่น้อง พี่น้องสังเกตได้ครับ ซุ่มใบข้างล่างนี่มันสิมันสิมีหูมีหยังแต่พอใบขึ้นมากลางเครือนี่ที่บ่ค่อยมีครับเพราะว่ามันแข็งแรงแล้ว มันแข็งแรงแล้ว เราฉีดห่างๆก็ได้บัดเทื่อนี้ สามมื้อหรือสี่มื้อจั่งฉีดเทื่อหนึ่งก็ได้ครับพี่น้อง แต่ผมแนะนำให้สี่มื้อซะสี่มื้อเทื่อหนึ่งกำลังพอดีครับพี่น้องสวยงาม สี่มื้อเทื่อหนึ่ง มื้อที่เราฉีดทางใบเราก็ให้ทาง ให้ปุ๋ยทางดินไปพร้อมครับพี่น้อง ฉีดทางใบเราก็ให้ทางดินไปพร้อมทางดินก็ใส่สูตรเสมอไปเลยครับพี่น้อง ใส่สูตรเสมอไปเลยเราบ่ต้องฟ้าวครับพี่น้อง คันราคามันบ่ดีเราอย่าไปเร่งมันครับเร่งแล้วต้นมันสิโทรมเร็วครับ เออคันราคามันดีดีเราจั่งเร่งครับเร่งให้มันออกดอกออกฝัก ถึงสิโทรมเร็วเราก็ฟ้าวนำราคาครับแต่ตอนนี้ราคาบ่ค่อยดีครับพี่น้อง โลยี่สิบบาทราคาบ่ดีปานใด ถ้ามันได้โลละสามสิบนี่เราจั่งไปเร่งไปหยังมันก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ เก็บได้ เกือบสองเดือนครับพี่น้องพันเดือนครึ่ง ผมกะไว้วันที่สิบเจ็ดน่าจะได้เก็บ สิบเจ็ดนี่น่าจะได้เก็บก็สิเก็บฮอดพู้นล่ะสิ้นเดือน สิ้นเดือนตุลาพู้นล่ะคิดว่าเกือบสิ้นเดือนตุลาพู้นล่ะ บ่มีหยังหลายครับพี่น้องพาเบิ่งซื่อๆมื้อนี้เอ้า ผมก็ได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ กดไลค์กดติดตามให้นำเด้อเบิ่งแล้วก็ได้ เป็นกำลังใจให้สู่กูสู่คนชาวไร่ชาวสวนครับพี่น้องสู้ๆไปครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ